สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับครูอ้นอีกแล้วนะคะ กับช่องของ Run Always ค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะที่เราได้พูดถึงแบบฝึกที่เป็นแบบฝึกแบบ Single Drill ไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงแบบฝึกที่เป็นการฝึกแบบ Combine Drill นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิป Single Drill สามารถกดเข้าไปดูตรงนี้ได้เลยนะคะ การฝึกแบบ Combine Drill เป็นการฝึกแบบเชื่อมโยงทักษะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่ามีท่าอะไรกันบ้างค่ะ ไปกันเลย ท่าที่ 1 A-March เป็นการฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อสะโพก และฝึกท่าทางในการวิ่งเพื่อเพิ่มความเร็วเท้า และต่อด้วยท่า B March เป็นการฝึกการเหยียดงอสะโพกและเพิ่มการทำงานของกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง
Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Or will you fucking fight back?
ท่าที่ 2 Ankling เป็นการฝึกเพื่อเพิ่มความเร็วเท้าและความแข็งแรงยืดหยุ่นข้อเท้า และต่อด้วย High Knee เป็นการฝึกการเหยียดงอสะโพก รวมถึงการเพิ่มความยาวและความถี่ของการก้าวในการวิ่ง
Beat them and they're better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just faking. Nah, I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore.
ท่าที่ 3 A Skip เป็นการฝึกเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของการเหยียดงอสะโพก และต่อด้วยท่า B Skip เป็นการฝึกเพื่อเพิ่มความยาวและความถี่ของการก้าว และเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังและสะโพก
And maybe you could fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that.
ค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อๆไป ยังไงอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ทางช่องของเรา Run Always ขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย